สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมาแล้ว ชอบเล่นกับชาวธาตุไฟอ่ะชาวธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนูนะคะนี่เป็นการ พยากรณ์ค่ะในเดือนมิถุนายนสองห้าหกสามมาดูกันว่าพวกคุณเป็นยังไงกันบ้างขอไพ่พลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหนึ่งใบค่ะ ไพ่พลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์แล้วก็ธนู เมษสิงห์ธนู ชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูพลังงานของคุณหนึ่งใบ อือหืออือหือ เป็น The Hierophant นะ คุณ มันเป็นภาวะของความรักที่ไม่หวังผลตอบแทนก็ได้นะแต่ว่ามันเป็นอะไรที่ต้องยึดหลักถูกต้องทำนองคองธรรมถ้าคุณไปแอบชอบใครก็ชอบแอบเงียบ แอบชอบแบบเงียบๆนะคะแบบไม่ได้คิดอะไรมาก หรือเป็นภาวะของการเสียสละแล้วก็ไม่อยากยุ่งวุ่นวายอะไรอยากมีชีวิตที่สงบก็ได้ นะคะ ทีนี้มาดูกันต่อว่าคุณไปเจออะไรมาคะ คุณไปเจออะไรมาชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อ๋อ The Tower เหรอ อืม The Best Seven of Bowl Two of Swords สองไม้เท้า อีกหนึ่งใบจ้า มา สิ่งที่พวกคุณไปเจอ มันเกิดเหตุการณ์กระทันหันขึ้นกับคุณช็อกเป็นเหตุการณ์ที่ เอ่อ เขาเท หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือเขาเงียบไป เขาหายไป ก็ได้เช่นเดียวกันแต่ว่ามันเป็นพลังงานที่เหมือนกับประมาณว่าคุณรู้อยู่แล้วอะ คุณรู้อยู่แล้วว่าคนคนนี้เป็นยังไงนะ เนี่ยให้พลังงานคือเหมือนคุณรู้อยู่แล้วว่าคนคนนี้เป็นยังไง รู้อยู่แล้วเป็นยังไงรู้อยู่แล้วว่าต้องไป รู้มาตั้งนานแล้ว นะคะ เราแบกความรู้สึกนี้มาตั้งนานแล้วอาจจะไปก็ไปจะอยู่ก็อยู่ภาวะแบบเนี้ย นะคะแล้วก็ พออยู่พอเขาจะไปก็ไปจะอยู่จะอยู่จะมาก็มาแต่เขาก็ดึงคุณเอาไว้ใช่ไหมสองไม้เท้าเป็นการรักษา เขาจะรักษาระยะห่างเอาไว้เมื่อเขาต้องการพอเขาต้องการคุณเขาก็จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณพอเขาไม่ต้องการคุณเขาก็จะออกไปรักษาระยะห่างเอาไว้แบบนี้นะคะ อืม คุณรู้ทันเขาหมดแล้ว นะคะ แต่คุณอาจจะมีข้อสงสัยว่าเขาทำแบบนี้ทำไม คุณมีความรู้สึกว่าเหมือนกับประมาณว่าสถานะเนี้ยเขาคบกับคุณเพราะว่าดีกว่าไม่มีใครคบอะไรอย่างนี้ก็ได้นะไพ่ The Hermit อ่ะมันมีความโหดร้ายซ่อนอยู่ แล้วคุณเจออะไรกันมาอีกบ้างคะ เป็น choice อ่ะอืมคุณเป็น choice นะ คุณเป็น choice หนึ่ง Ace of S O Ace of S O ธนูหนึ่ง มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่ยอม commit ไม่จริงจังไม่อยากชัดเจน นะคะ เป็น choice อืม เป็น choice กันอะ อือฮึ หรือถ้าในสถานะเขาดึง choice เข้ามาในความสัมพันธ์นี้คนของคุณดึง choice ใหม่เข้ามาในความสัมพันธ์นี้หรือมือที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ นะคะ คุณรู้สึกว่าเขาแค่เล่นสนุกกับคุณ อืมคุณรู้นะ คนคนนั้นคิดยังไงกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์แล้วก็ธนู แปดไม้ ยังจะคุยยังจะเก็บไว้เอาตรงๆเลยยังจะคุย คุณยังคุณเป็นคนหนึ่งที่ ดีสำหรับเขาเขาจะคุยเขาจะเก็บคุณไว้ เนี่ยสองถ้วย ประสานรอยร้าวนะคะจะคุยยังไงก็จะคุยยังไงจะคุยต่อ ยังจะให้เธอหรือหรือเขาอยู่ในความสัมพันธ์นี้ นะคะ Different loves ตัวเลือก คุณยังเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดีที่เข้ามาในชีวิตเขาถ้าใครเป็นภาวะรักซ้อนคุณเป็นคนที่ เหมือนกับว่าเป็นอะไรที่เข้ามาแล้วเป็นช้อยที่ดีเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับเขาในความคิดของเขา นะคะทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ นะคะ อืม The World Tree อืม ความสัมพันธ์นี้มีเรื่องของทางไกลระยะทางนะคะเข้ามาเกี่ยวในเกี่ยวข้อง ทำให้ต้องห่างกัน เขาอยากได้คุณอยู่นะให้ขึ้นมาชัดเจนมาก ถ้าเกิดว่าคุณบอกเขาหายไปแล้วคุณแป้งเขาจะกลับมาค่ะแล้วก็เอาคุณเก็บเอาไว้ในความสัมพันธ์อยู่ค่ะ ใช้คำนี้แรงไปไหม อืม เขาจะเอาคุณเก็บเก็บคุณเอาไว้ในความสัมพันธ์นี้ อยู่นะ อือฮึ แต่พลังงานของคนที่จีบกันใหม่ๆอ่ะเขาชอบคุณมาก เขาหลงใหลคุณมาก แต่เขายังไม่มองถึงอนาคตยาวไกล แต่ว่าเขาเขาเขารักคุณมากด้วยอารมณ์ของเขา เขารู้สึกดีกับคุณมากๆนะคะไพ่สองถ้วยพลังงานทั่วไป ยังไงคนคนนี้ก็รู้สึกดีกับคุณมากๆ ยังรู้สึกดีกับคุณมากๆเช่นเดียวกัน รู้สึกดีกับคุณ ทุกพลังงานอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนเพิ่งจีบกันใหม่ เป็นคู่รักหรือเป็นอะไร เขายังรู้สึกดีกับคุณ เขายังอยากรักษาคุณเอาไว้ ไม่ว่ารักษาคุณเอาไว้ในรูปแบบของความสัมพันธ์ใดๆก็แล้วแต่ ให้คุณเป็นใครก็แล้วแต่ คุณยังต้องอยู่ในชีวิตของฉันหรือของผมนะคะ อืม ทีนี้มาดูกันต่อว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรค่ะ อือฮึ อืม หนึ่งไม้ กับเก้าถ้วย เอ่อ คุณจะรอ คุณยังจะรอ คุณยังจะรอเขา คุณรอเขา ถึงแม้ไม่มีความหวังก็ตามที คุณจะรอเขา คุณจะเป็นเหมือนกำลังใจให้กับเขาด้วยนะ ยังไงก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะ ภาวะของของในเดือนนี้ เขาจะเก็บคุณเอาไว้ยังไงก็รักษาคุณเอาไว้แน่นอน นะคะ อือฮึ มันมีโอกาสที่พวกคุณจะได้เดินทางไปไหนมาไหนด้วยกัน เป็นความสัมพันธ์ที่ดีในในเอ่อในเดือนนี้มีสัมพันธภาพที่ดีต่อกัน เป็นความสุข เป็นความพอใจของทั้งสองฝ่าย ที่ยินดีที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ แต่โดยไม่มีเหตุผลอะไรเป็นเป็นเป็นเหตุและผลเลยนะ กับความสัมพันธ์นี้ที่มันที่ที่มันจะดีต่อไปเนี่ย ในในเดือนนี้มันดีอยู่ แต่ว่ามันไม่มีเหตุผลอะไรที่ที่จะพูดว่ามันไม่มีเหตุผลอะไรที่ทำให้คุณรู้ได้ว่าทำไมมันถึงดี รู้แค่ว่าคุณกับเขาเกิดมีแรงดึงดูดต่อกันในช่วงเดือนนี้ ความสัมพันธ์เหมือนเป็นคนที่กลับมาตกหลุมรักกันอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ตกหลุมรักกันอีกครั้งหนึ่งว่าพูดจาดีๆต่อกันรักษาความสัมพันธ์กันเอาไว้ มีโอกาสได้เดินทางไปไหนมาไหนด้วยกัน มันเป็นเพราะว่าความดีของคุณส่วนหนึ่งที่คุณมีต่อเขา คุณรอคอยเขา นะคะ คุณพยายามทำทุกอย่างเพื่อเขาจริงๆคนคนนี้ อืม ถ้าเขายังไม่กลับมาเขาจะแสดงปฏิกิริยาอะไรบางอย่างให้คุณเห็น ว่าคุณมีความสำคัญกับเขาอยู่ อย่างที่บอกนี่มันเป็นดวงทั่วไปมันแล้วแต่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างในบางคนบางกรณีในบางเรื่องเรื่องนี้อาจจะเกิดกับคุณเรื่องนั้นอาจจะเกิดกับคุณแต่อาจจะไม่ใช่ทุกเรื่องทั้งหมดที่อ่านมาก็ได้อาจจะไม่ได้เกิดคุณคนเดียวทั้งหมดทุกเรื่องที่อ่านมานะคะ อืมอ่ะทีนี้มาดูคนโสดชาวธาตุไฟเมษสิงห์แล้วก็ธนูค่ะเป็นยังไงบ้างจ๊ะ โอเค อือหือมีคนเข้ามากระชากหัวใจของคุณใช่ไหม <laughs> ทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวมันเซนซิทีฟมากแต่ในใจลึกๆก็กลัวอยู่นะคะอือหือแต่คุณบอกหมอแป้งไม่มีใครเลยช่วงนี้ อาจจะเป็นเพราะภาวะของคุณมีความอ่อนไหวในตัวเองเซนซิทีฟมากๆนะคะต้องการใครสักคนเข้ามาในหัวใจนะคะแต่มันจะมีเข้ามาอยู่นะมันจะมีเข้ามาอยู่นะอืมเนี่ยจะมีเข้ามาอยู่จะมีคนเข้ามากระชากความรู้สึกของคุณให้คุณกลับไป เป็นโลกสีชมพูอีกครั้งแต่อยู่ที่ว่าใครจะจะมาในช่วงเวลาสั้นๆหรือระยะยาวแต่มันเป็นพลังงานโดยรวมเป็นสั้นๆยังมองการไกลไม่ได้กับความสัมพันธ์ที่เข้ามาในในเดือนนี้นะคะ มาดูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกัน ชาวธาตุไฟ จงผ่อนคลายกับบรรยากาศรอบข้างรอบตัวที่มันกำลังจะเกิดขึ้น จงเก็บเกี่ยวความสุขของมันให้มากที่สุด ปล่อยความคิดฟุ้งซ่านออกไป เอาความสุขนี้มาเป็น inspiration ให้คุณเดินหน้าเพื่อต่อไปจากชีวิตได้ นะคะบางคนคุณมีเกณฑ์ที่จะไปทริปกันแล้วสุดท้ายคุณจะเลิกลาบอกเลิกเขาไม่เอาอีกแล้วไม่อยากอยู่ใน status นี้อีกแล้วเป็นทริปสุดท้ายที่เราจะมีความสุขกันอย่างนี้ด้วยนะในบางคนบางกรณีฉันเก็บเกี่ยวความสัมพันธ์นี้เอาไว้อย่างมีความสุข นะคะสำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันแน่ไม่รู้เป็นแฟนหรือเป็นอะไร นะคะอืม แต่แค่ในบางคนแหละเหตุการณ์ที่เล่าไปเมื่อกี้ นะคะแค่ในบางคนนะคะ ทีนี้มาดูกันต่อกับคนมีคู่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์แล้วก็ธนูค่ะ New Love โอ้ว้าว จงทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็นเหมือนความรักที่เกิดขึ้นใหม่ในทุกๆวัน นะคะ นะแล้วมีอะไรอีก Playfulness เห็นไหมล่ะ จงเล่นกับมันอะความรักคนมีคู่จงทำให้มันสดใสจงทำให้มันกลับมาร่าเริง นะคะมีภาวะอะไรกันอยู่เนี่ยทำไมมีใบนี้ขึ้นมา ความไม่เข้าใจกันความห่างไกลความพูดจากันไม่รู้เรื่องนะคะสี่ไม้สี่ สี่ดาบ สี่ดาบ การหยุดพัก อยู่ๆคุยกันคุยกันไม่รู้เรื่องหายกันไปเฉยเลยนะคะ เอาเป็นว่าถ้ามีเรื่องทะเลาะกันก็คืออยู่กันคนละมุมก่อนนะคะ เป้งยกที่หนึ่งหมดเวลารีบหมดเวลาให้เร็ว ถ้าทะเลาะกันต้องรีบแบบ หมดยกให้เร็วที่สุดนะคะ เป้งหมดยกที่หนึ่งนะคะ นี่คือเอ่อหมดยกที่หนึ่งเป็นมวยไทยอ่ะ ถ้าต่อยกันก็คือรีบหมดเลย นะคะ อืม แล้วรีบสนุกกับมันทำให้ความสัมพันธ์นี้ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ใหม่อยู่เสมอนะคะ ลองไปลองไปหา หาพลังงานต่างๆ หรือหาความรู้สึกต่างๆ มาจูนกันให้ติดให้ได้นะคะ อือฮึ แล้วความรู้สึกดีๆเหล่านี้มันจะเติมเต็มพวกคุณให้พวกคุณมีความสุขค่ะ อือฮึอือฮึ อืม ความรู้สึกเก่าๆนี่แหละ มันจะเป็นตัวเยียวยาที่ทำให้เกิดมา มีความรู้สึกดีๆ เกิดขึ้นกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชาวธาตุไฟนะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะทุกคน ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างนี้นะจ๊ะ กดที่ลิงก์ได้เลยนะคะ เอ่อ แป้งมี Facebook แล้วก็มี Facebook Fanpage มี Instagram ส่วนตัวด้วยนะ เผื่อใครอยากจะไปติดตามนะคะ ว่าไลฟ์สไตล์ของแป้งมีอะไรบ้าง เป็นยังไงบ้างนะคะ ก็โอเค ประมาณนี้ทุกคน โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ